กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกิจกรรมที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 4 ประเภทกิจการได้แก่ 1. กิจการก่อสร้าง 2. กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร 3. กิจการศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการ 4. กิจการกิจกรรมบริการด้านอื่นๆ
สำนักงานประกันสังคมเองก็มีความพร้อมนะครับที่จะดำเนินการตามมาตรการ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเองเราได้เตรียมนะครับสิทธิประโยชน์เรียกว่าประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน จากเหตุสุดวิสัย เมื่อลูกจ้างนะครับได้รับผลกระทบนะครับจากการปิดกิจการนะครับโดยที่มีคำสั่งของทางราชการเนี่ยเราจะเห็นว่าณวันนี้เพื่อเป็นการป้องกันบรรเทาปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยรัฐเองก็ได้สั่งปิดกิจการตรงนี้ปิดแคมป์คนงานนะครับปิดงานก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะลดการระบาดก็ถือว่าได้รับผลกระทบมาตรการนี้ของทางรัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่แคมป์งานหน้างานเฉยๆมันมีถึง4กิจการด้วยกันพูดถึงก่อสร้างพูดถึงกิจการที่เป็นโรงแรมที่พัก กิจการที่เป็นบริการด้านอื่นๆกิจการด้านสันทนาการหลักๆร้านอาหารตรงนี้เองสำนักงานก็จะเข้าไปจ่ายเงินสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานเนี่ยให้กับลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการเหล่านี้สิทธิประโยชน์แรกเลยก็คือเงินประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจะได้รับ 50% ของเงินสมทบที่นำส่งค่าจ้างไม่เกิน 15,000 บาทต่อเดือนเพราะฉะนั้น 50% ก็จะอยู่ที่ 7,500 บาทก็แล้วแต่ว่าจะหยุดเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้รัฐบาลเองนะครับก็ได้ ให้ความช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งลูกจ้างก็จะได้รับเงินรายละ 2,000 บาทนายจ้างเองก็จะได้รับ 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คน เพราะฉะนั้นนายจ้าง1รายเนี่ยจะได้รับไม่เกิน 200 คนนี่ก็คือเป็นขนาดของ SME นะครับ SME สถานประกอบการเนี่ยจะต้องมีลูกจ้างต่ำกว่า 200 คนขึ้นมาก็จะลิมิตไว้ที่ 200 คนนะครับต่อลูกนายจ้าง 1 ราย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ